สุขาดี มีความสุข นำโดยท่านผู้อำนวยการสลักศรีสารศาสตร์บัญชา ซึ่งมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน จำนวนนักเรียน 182 คน โดยโรงเรียนมีการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสพฐ โดยโรงเรียนมีการสำรวจห้องน้ำเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่ยังใช้งานไม่ได้ และมีการทาสีตกแต่งให้สวยงาม น่าใช้ โรงเรียนจัดทำตามแนวทาง 5 ส ซึ่งได้แก่ สะอาดแห้งหอม สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร วันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำของพวกเรากันค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ก็จะมีอ่างล้างมือทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายกันนะคะ น้ำสะอาด สะดวก พร้อมใช้งานค่ะ ไปดูห้องน้ำฝั่งผู้ชายกันค่ะ ห้องน้ำมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เราไปดูในห้องน้ำกันค่ะ
ห้องน้ำเราสะอาดมากค่ะ
ในห้องน้ำก็จะมีโถฉี่แล้วก็ถังน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูห้องน้ำฝั่งผู้หญิงกันค่ะ
มีถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
เราจะไปดูภายในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเราสะอาดค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีโถฉี่แล้วก็ถังน้ำค่ะ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศค่ะ อากาศสะดวกถ่ายเทค่ะ